ฉ่ำปลาดิบ
มันบ่ได้สุกแม่นบ่เนี่ย ปลาดิบ
เจปุ๊พาแซ่บ
สวัสดีครับ ได้หยังให้กินจะได้มื้อนี้บอกพี่บอกน้องดู
ปลาซิวอ่าว
ฮะ
ปลาซิวอ่าว
อีหลีติ
ปลาซิวอ่าวดองซีอิ๊ว
บ่กินแล้วล่ะฉันน่ะบ่ถือคิงปลาซิวอ่าว
มันเหมาะกับเธอที่สุดแล้วปลาซิวอ่าวอะ
มันบ่แม่นนี่มันปลาอีหยังนี่
ปลากุแล
คนไทยเรียกกุแล
คนต่างจังหวัดจะเรียกปลาข้างเขียวบอกเขาว่า
เออ หลังเขียว ปลาหลังเขียว นั่นละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เอามาดองซีอิ๊ว
แม่นจะดองเองนะจ๊ะ
ดองเองด้วย
เอามาสดๆ แล้วก็มาทำเอง
ลองดู
ขอหน่อย
นี่แจกอาวุธนี่ อ้าว
ลืมเตรียมลืมเตรียม
อ้าว
ลองเบิ่งครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรกกับการกินปลาอันนี้ดองซีอิ๊ว
ว่าลองเลย ฉันจะกรีดเธอจักหน่อยแล้วฉันใช้ตะเกียบข้างซ้ายวัฒนาเด้
เธอก็อย่าเอามากินน่ะจังเขียนได้ไงเอาหมูเนื้อมันอะฉ่ำไหมพี่น้อง
แม่นอยู่บ่ล่ะพี่น้อง
ฉ่ำๆ
มันบ่ได้สุกแม่นบ่เนี่ย
ปลาดิบ
ปลาดิบ และคุณหนาคุณตาว่าพี่น้อง มันเป็นยังไง
อืม
ฮะ
อร่อย
อ้าวขออนุญาตนะคะพี่น้องขาพี่น้องขาเบิ่งค่ะ
แซ่บ เนื้อมันนุ่มๆอ่ะ
เบิ่งข้างหลังมันค่ะพี่น้อง
ก็ยังมากินสันเลยนะ
ขีดโหลดมือขวา พี่น้องขาขออนุญาตค่ะพี่ถวยน้อยค่ะคนสวยช่วยเฉพาะค่ะนั่งค่ะ
เป็นจังไดแซ่บไหมบอกเลยว่าเด็ด
แนวแก่ข้าววะ
หืม
แซ่บเสย
แซ่บ
อืม
เนื้อมันจะนุ่มๆเนอะหวานนะ
กระทะ อืมเฮ้ย
โอ๊ยขึ้นหนึ่งไม่ได้
ลองมึงค่ะพี่น้องค่ะ
คือเวลา
คือ
สิบ่ขึ้นดังจุด
นี่น้องค่ะ
อืม
สำหรับหญิงปุ๊นะคะไม่ถ้วยค่ะ
อืม
เอาตะเกียบเป็นเสียหญิง อ่ะพี่ฟูดขออนุญาตนะ
มันจะซดเลยเหรอ มาฉันตักให้
ตักใส่นี่วาซาบวาซาบพอพอพอใส่กับวาซาบิเข้าไปในนี่คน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 ขออนุญาตค่ะพี่น้องพี่น้องน้องเบิ้งน้องเบิ้ง
เป็นไง แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บมากหญิง
เลิศ
เหลือจะลองเบิ่ง
ไป
มันจะไปกัดใส่ไฟอีกล่ะ
ตรงนี้ก็ได้
อ่ะ แซ่บค่ะ หญิงขา ฉันคนน้ำจิ้มมาให้แล้วค่ะนี่
มา มา
เอาลองค่ะ
อื้อหือ
เป็นไง ฮะ
แซ่บ
คือเอื้อเอื้ออยู่ผู้เดียวเถอะวะ เนาะ ตาฉันละ ดองซีอิ๊วค่ะ
เอ้ย เกือบ
ดีอ่ะ
รส
หรือข้างนอกเหรอ มันมีแนวแก่หรอ
ขอผัก อุ้ย แทงตาปู
ไหน
เข้ากัน
มา เอามาลอง ฉันจะลองค่ะ นี่ฉันมีพร้อมนะหญิง อ่ะ ใส่เข้าไป ใส่ละ นี่ดิ อันนี้แบบไม่ต้องวาซาบิเบิ่งอ่ะ โอ้ย หมักอยู่แล้ว
มันหอมอ่ะ เข้ากันมาก บอกเลย
โอ้ย
นี่นะ ได้พริกอันนี้ก็ไปยิ่งแซ่บ คือเนื้อมันฉ่ำมากเลย อันเดียวกันดึงไปดึงมา
อ้าว
เด็ดมาก
บีบมา มาเบิ่งเฟรมพุ่นนะ ก็ดีแท้หญิง
แซ่บเลิศ
เอาไว้ มันหมูวางเลยอ่ะ เลิศอะ เลิศค่ะ เลิศ เลิศ
บอกเลยว่าแซ่บ
ต้องมีแนวแก่หน่อยหญิงเนาะ
อันนี้เธอดองอหย่างไว้เมื่อวาน ฉันเทไว้ตั้งกระปุกหนึ่งเลยบักใหญ่เลยจริง หวาน
พี่น้องสดจากเบื้องไหนวาซาบิก็วาซาบิเถอะ
นั่นแหละ
หยุดปุ๊ไม่อยู่หรอกค่ะหญิงปุ๊ค่ะ
มันบ่ขึ้นหัวจีบเลย
ค่ะ นะ เบื้องค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆน้องกันค่ะครับนี่ค่ะ วาซาบิ
ขึ้นดัง <laughs> เอาไปไหนนะองุ่นอ่ะ หล่นนะบอก ใจขึ้นฉัน
แซ่บอยู่ได้พี่น้องบอกเลยเฮ้ยลองแบบ ฉันจะลองแบบว่า เกาหลีเกาใจอ่ะเธอหญิงค่ะฉันเองเขากินแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะนี่ค่ะเอาด้านนี้พี่น้องเบิ้งหลังเขียวมันปะนี่
อร่อย ปลากุแลเธออย่าเรียกบ้านนอกหลาย
ค่ะ ปลากุแล ปลากุแลค่ะนี่ใส่กระเทียมใส่พริกกันค่ะหญิงเธอราดซีฟู้ดฉันช่วยเอาตัวนี้ราดนะ ราดค่ะ หน่อยอย่าบ่ถือคิงนะค่ะหญิงค่ะ
ขึ้นดังเด้อ
แมนค่ะฉันต้อง จุดๆค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะ
ป้าแต่แซ่บเลย เอาเด้อ
คือไม่เห็นแบบนี้ตอนแรก
ก็เพิ่งได้มา
เอาค่ะห่อต่อค่ะแซ่บค่ะ
ได้หับเลือด
เลิศค่ะ ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องขา ปลากุแลเนาะ
ปลากุแล
ดองซีอิ๊ว กินแบบซีฟู้ดแบบนั้นก็ได้กินแบบซีฟู้ดใส่วาซาบิก็ได้
วาซาบิ จะเด็ดกว่าเดิมอีกมันคูณแบบนี่เลย
ตอนแรกว่าจะกินน้ำโชยุเนาะยานมัน
มันจะเลี่ยน
มาแบบนี้เรา ชอบแซ่บๆค่ะ กระสดยาวบดนี่ก็ได้ เนี่ย มาค่ะอันนี้ดูด้านฝั่งเนื้อค่ะพี่น้องขาเป็นอย่างนี้ค่ะ
อือหือ
เป็นไงคะ ปลากุแลนะคะ หญิง เธอเอาพริกฉันไปใส่เบิร์ด
เพื่อฟังหมด
ทำหน้าที่ค่ะหยิบช้อนค่ะรอค่ะไม่
จ้าจ้า
ตักมาค่ะใส่เหมือนเดิมนะคะหญิง ซีฟู้ดค่ะ วาซาบค่ะใส่เข้าไปค่ะ
อือหือ
สำหรับพี่สำหรับน้องค่ะครับนี่ค่ะ
แซ่บหลาย
เอาอีนี่ กินเบิดแล้วเต้
เอาอีกไหมล่ะ
นิสัย
บ่อิ่มเต้
บ่ บ่เป็นหยังค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ แซ่บๆ เหมือนกัน หญิงเธอบอกที่เมนูอย่างเนี่ย ฉันว่าย่านเว้าผิด
ปลากุแลดองซีอิ๊วนะคะ
ค่ะ
เป็นอาหาร เป็นปลาที่แบบว่าทางชลบุรีเพิ่นมักกิน เพิ่นว่ามันแซ่บ ก็เลยเอามาลอง
อ๋อ ดองซีอิ๊วแซ่บนะคะ พี่น้องค่ะ กินน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ กับผักกับแกล้มเข้าไปค่ะ กับพริกกับหยังก็แซ่บค่ะ เป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ แบบนี้ดีมาก ไป วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ จะไปเอามาเติมค่ะ ไปแล้วค่ะ คลิปหน้าแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ